ก็พยายาม ขโมยตีคือที่บ้านเนี่ยคุณแม่เขาทำวงดนตรีนะครับทำวงสมัยก่อนก็จะทำวงเพื่อจะยกไปเล่นตามผับก็มีเครื่องที่บ้าน พอเขาเผลอเราก็มาตี เพลงที่เขาซ้อมกันนั่นแหละครับก็เป็นเพลงเก่าๆเพลงโบราณทุกวันนี้ก็ยังฟังเพลงพวกนั้นอยู่เลย ครูพักลักจำอะไรแบบนี้มากกว่า ก็มีการเรียนบ้างเสริมความรู้ตัวเองแต่สุดท้ายแล้วก็ผมเล่นดนตรีอาชีพไวมันก็เลย ไปเสียเวลากับการทำมาหากิน <laughs> ไม่ต้องสมมุติเลยเพราะว่าตอนนั้นที่เล่นไม่มีกลองที่บ้าน ก็ต้องใช้วิธีฟังแล้วก็จำ ตีกับที่นอนบ้างหมอนบ้างแล้วก็เอามาเรียงให้มันเป็นหมอนตรงนี้ใบหนึ่งตรงนี้ใบหนึ่งอะไรแบบนี้ ก็พยายามทำให้มันใกล้เคียงที่สุด สุดท้ายก็จะได้ไปตีกลองจริงก็คือในที่ที่เราทำงานในที่เล่นซึ่งก็มีกลองอยู่แล้วก็ไปปรับอีกนิดหน่อยมันก็โอเคครับ แยกประสาทสัมผัสนี่ผมอธิบายยากมากเลยเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าพรสวรรค์เหมือนกัน บางคนก็ทำได้เลยบางคน ฝึก นานเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้บางคนฝึกแล้วทำได้ก็มีครับอันนี้มันสอนยาก <laughs> มันแล้วแต่ครับแต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นดนตรีมีเซนส์ทางดนตรีไม่ว่าชิ้นไหนส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะแยกประสาทได้ มันก็มีวิธีฝึกที่เคยเห็นนะครับ บางคนเขาก็บอกว่ามือนี้ไถอย่างนี้มือนี้ตีดิ แล้วลองกลับกันซิอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้ก็คือฝึกแยกประสาทได้เหมือนกันนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองแยกประสาทได้หรือเปล่าลองดูก็ได้ครับ ไถไปแล้วมือนี้ตี อันนี้คือ พื้นฐานมากแต่ว่าก็ค่อนข้างได้ผลครับ ตอนเป็นวง FLY ในการคิดงานต้องบอกเลยว่า โชคดีที่เล่นดนตรีมาตั้งแต่ ยังเป็นเยาวชนนะครับก็เลยฟังเพลงเยอะและการฟังเพลงเยอะมันก็ไปฝังอยู่ ในสมองเวลานึกงานอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นพวกนี้แหละที่มันบอกเราว่าควรจะไปทางไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ